ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช็อปช่างเชื่อมโลหะ โรงเรียนพนมดงรักวิทยา และกับผมนายชัชวาลสุขดีครับ สวัสดีครับกับผมนายชัชวาลสุขดี ครูกลุ่มประกาศนียบัตรวิชาชีพรับหน้าที่สอนในสาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ โรงเรียนพนมดงรักวิทยา อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ครับ ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้า หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลจารพัฒน์ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ การศึกษาจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์และเทคโนโลยี เกียรตินิยมอันดับสอง บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิดีทัศน์การขอรับทุนการศึกษาระดับปริญญาโท ในโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นในครั้งนี้ ประกอบด้วยสองส่วนด้วยกัน ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน การบริหารการจัดการชั้นเรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่วนที่สอง การสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนครับ ส่วนที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน ในยุคปัจจุบันที่การศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของบุคคล การจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ จึงไม่เพียงแต่จะพึ่งพาเนื้อหา หรือวิธีการที่ใช้ในการสอนเท่านั้น แต่ต้องให้ความสำคัญกับความต้องการและศักยภาพของผู้เรียนเป็นหลัก กระผมคิดว่าการออกแบบกระบวนการเรียนการสอนที่ทำให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ และสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง กระผมจึงมีการจัดการเรียนการสอน โดยการให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการปรับกระบวนการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับความสามารถและความสนใจของผู้เรียนในแต่ละบุคคล กระผมใช้วิธีการที่หลากหลายในการจัดการเรียนการสอน เช่น การเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning การเรียนรู้แบบร่วมมือ Collaborative Learning และการใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอน เพื่อช่วยให้ผู้เรียนเกิดความสนใจที่จะเรียนมากยิ่งขึ้น
นี่มีการปฏิบัติงานยังไงบ้างครับ
ก็มีอยู่สี่ขั้นตอนครับ
ครับผม
ขั้นตอนแรกก็เราจะเขียนแบบออกมาเป็นรูปทรงครับ
ครับผม
นอกจากนี้เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ในแบบที่เหมาะสมกับตัวเอง และทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน กระผมจึงจัดตั้งชุมนุมนายช่างนักประดิษฐ์ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาความสามารถในด้านความคิดสร้างสรรค์ การทำงานเป็นทีม และการประดิษฐ์สิ่งของเครื่องใช้จากวัสดุธรรมชาติ ในท้องถิ่นของตนเอง ทำให้ผู้เรียนเกิดความสนใจที่จะเรียนมากยิ่งขึ้น ส่วนที่สองด้านการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ เราไม่สามารถมองข้ามบทบาทของชุมชนได้ เพราะการศึกษาที่ดีไม่ควรเป็นเพียงแค่การเรียนรู้ในห้องเรียน แต่ยังควรเป็นการเชื่อมโยงกับสิ่งแวดล้อมและสังคมรอบตัวผู้เรียน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่มีความหมายและนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริง การนำเอาแหล่งทรัพยากรจากชุมชนมาใช้ในการเรียนรู้ เป็นการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง และสามารถเข้าใจถึงบริบทของชุมชนตัวเองได้ดีขึ้น กระผมจัดการเรียนการสอนโดยเน้นให้ผู้เรียนได้มีประสบการณ์ตรงจากชุมชน ให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้มีจิตสำนึกรักในท้องถิ่นของตนเอง ตลอดการจัดการเรียนการสอนกระผมได้ความร่วมมือจากทั้งกลุ่มผู้ปกครอง วัด และโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการประดิษฐ์สิ่งของเครื่องใช้จากวัสดุธรรมชาติ ระดับชาติ ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด และครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ชิ้นงานทุกชิ้นจากนักเรียนถูกส่งต่อให้ชุมชน เพื่อให้ชุมชนได้นำไปใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดต่อไป ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมวิดีทัศน์นำเสนอเพื่อขอรับทุนการศึกษาสำหรับศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ในโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นในครั้งนี้กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับโอกาสเพื่อนำความรู้ความสามารถที่ได้ศึกษามาส่งต่อบอกเล่าให้นักเรียนและชุมชนในภายภาคหน้าขอบคุณครับ